สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามพาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาฟังคอนเสิร์ตสดๆ กลางหาดทราย ทะเล แล้วก็สวนสนค่ะ แน่นอนค่ะ ตอนนี้มาดามอยู่ที่งานสปชเฟสสวนสนคนโสดค่ะ เป็นอีกหนึ่งงานดนตรีที่จัดกลางแจ้งที่น่าสนใจอีกงานหนึ่งนะคะ คนที่มาเขาจะมีความสุข แล้วก็ happy enjoy กับนอกสถานที่ยังไงบ้าง รวมทั้งการดูแลความสะอาดหลังจากงานเลิกแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่น้อยค่ะ การจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่คนจัดงานแล้วก็ผู้ที่ร่วมงานด้วยค่ะ นอกจากบนเวทีแล้วยังมีกิจกรรมมากมายค่ะ ทั้งการออกร้านแล้วก็กิจกรรมริมชายหาดด้วยจะเป็นยังไงตามไปพร้อมๆกันค่ะไป นี่ค่ะเขามีกิจกรรมเสริมให้มีความสนุกและคึกคักด้วยนะคะ อย่างซ้ายมือของมาดามนี่นะคะ จะเป็นงานที่ต้องออกไปข้างนอกทะเลนิดนึงค่ะ แล้วก็ตะโกนออกไปก็ให้พูดแต่ละประโยคที่เราเกี่ยวกับความในใจนะคะ เรียกว่าซุ้มทิ้งรักลงแม่น้ำค่ะ
ไปไหนก็ไปบ้า
คุณผู้ชมคะหน้าเวทียังมีนี่ค่ะ มีสแตนที่ว่าตั้งแล้วก็มีสาวสวยมายืนด้วยค่ะเขาทำอะไรกันเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องเขาดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาทำอะไรคะตรงนี้
อ๋อวันนี้เราเป็นเอ่อ Take Me Dance ค่ะ ก็มายืนคอยให้ความสนุกกับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ทำอะไรอะคะ
ก็คือคือยอยเต้นเต้นเต้นชวนเอ่อลูกค้าทุกทุกทุกท่านเข้ามาร่วมสนุกกับเรา
บิวขึ้นไหม
บิวขึ้นค่ะ
รอสนุกใช่ไหม
สนุกค่ะก็เอ่อลูกค้าให้ความร่วมมือดี
สนุกบ้านนี้เรียกว่าโซน Take Me Dance
Take Me Dance ค่ะ
อ๋อถ้างั้นให้เชิญชวนผู้ชมทางบ้านมา dance ด้วยกันหน่อยค่ะ
ขอเชิญนะคะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ร่วมมา dance กับพวกเรานะคะ พวกเรารออยู่นะคะ
คุณผู้ชมคะ นอกจากเบสพริตตี้ที่มาชวนคุณผู้ชมได้เต้นแล้วนะคะ ยังมีคนที่เดินทางมาตั้งแต่หัววันด้วยนะคะ เขามาจากไหนและมีความรู้สึกยังไงกับการแสดงคอนเสิร์ตกลางแจ้งนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆกันค่ะ นี่ค่ะ แก๊งสาวโสดค่ะ มาจากที่ไหนกัน
มาจากลพบุรีค่ะ
ลพบุรี ลพบุรีคุณผู้ชมทำไมมาไกลขนาดนี้
ก็เห็นป้ายในเฟซอะค่ะ เห็นในเฟซก็เลยตามมา
ทำไมถึงชอบมาดูคอนเสิร์ตกลางแจ้งอย่างนี้โดยเฉพาะชายทะเลอะคะ
มันสบายดีอะค่ะ มันแบบมันปลดปล่อยอารมณ์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกันค่ะ ก็มาชิลๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตอนมาก็กะโสดแต่กลับคงติดป้ายแดงกลับไปว้า
ป้ายแดงคืออะไรคะ
ป้ายแดงมีแฟนแล้ว
ขอให้โชคดีนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะที่มานั่งจับจองตั้งแต่หัววันนะคะ กลุ่มนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากที่ไหนคะ
มาจากสัตหีบชลบุรีค่ะ
อ๋อใกล้ๆที่นี่เองทำไมถึงชอบมาดูคอนเสิร์ตอย่างนี้คะ
ชิลดีค่ะ
เราคาดหวังอะไรกับคอนเสิร์ตอย่างนี้คะ
ไม่หวังเลยค่ะ มาสนุกอย่างเดียวค่ะ
โอเค ขอให้มีความสุขนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้แบบปูเสือนั่งแต่หัววันนะคะพระอาทิตย์ไม่ตกเลยทำไมถึงชอบมาดูคอนเสิร์ตกลางแจ้ง
มันสาวๆเยอะครับ
มันได้อารมณ์ธรรมชาติครับ
มันก็ได้บรรยากาศนะคะ ดีกว่าอยู่ในที่มันเป็นห้องอะไรเงี้ย มันก็ มันไม่ชิลแบบเนี้ยค่ะ แนะนำว่าถ้าเป็นคอนเสิร์ตกลางแจ้งรับรองว่ามันแน่นอน
อิสระครับอิสระ ต้องลองมาสักครั้งครับ
เพื่อนฉันเป็นกระเทยรู้ไหมยังตียังแต้วไม่รู้หรือไงฉันต้องการให้เธอทำใจแต่หันมามองที่ทางนี้เพื่อนฉันเป็นกระเทยรู้ไหมแต่ฉันไม่ใช่หรอกนะเอามาไม่ได้สักการ เอามาไม่ได้สักการ เอามาไม่ได้สักการ ยังไงเอามาไม่ได้สักการ ทำยังไงเอามาไม่ได้สักการ
คอนเสิร์ตสนุกมากค่ะแต่เราขออนุญาตคุยกับคนจัดงานนะคะ คุณปูค่ะ สวัสดีค่ะ จัดคอนเสิร์ตนี่ครั้งที่สองแล้วยังสนุกเหมือนเดิม
ยังสนุกค่ะ แล้วก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิมค่ะ แต่เราก็สู้เต็มที่ค่ะพี่นัน
ครั้งนี้เนี่ยความคาดหวังกับความที่เราเห็นณเวลานี้เนี่ยมันมันใกล้เคียงกันไหม
ผมนะขอดูเห็นก่อน เรียกว่าสุดยอดเลยเพราะตอนนี้ล้นหาดแล้วค่ะ ไม่มีที่ให้ยืนแล้วพี่แทบจะลงไปว่ายในน้ำอยู่แล้ว
ยินดีด้วย ให้ให้พูดถึงสปชเฟสหน่อยในฐานะที่เราจัดงานมาสองครั้งแล้วเป็นยังไงบ้าง
สำหรับงานสปชเฟสนะคะเป็นเทศกาลดนตรีแบบใหม่ที่เราเกิดขึ้นมันเป็นเทศกาลดนตรีบวกอีเวนต์ music fest บวกอีเวนต์คนมากันเยอะมากและให้การสนับสนุนงานนี้เยอะมากแบบทางเราตกใจเลยค่ะหนูก็มั่นใจว่ากับภาพที่เห็นเนี่ยทุกคน happy ทุกคนมีความสุขแล้วก็เรียกว่าประสบผลสำเร็จค่ะ
อยากถามความรู้สึกคนจัดงานว่าการจัดคอนเสิร์ต outdoor อย่างนี้กับคนที่เราก็คาดหวังสถานการณ์ไม่ได้เลยไม่ว่าจะฟ้าฝนหรือว่าคนเนี่ยเราเสี่ยงไหมหรือว่าเรามีความสุขกับมันอะไรตรงไหนคะ
เออการจัดงานแบบเนี้ยเสี่ยงมากค่ะพี่นั่งดูแบบวันนี้พี่ก็จะรู้ว่าเห็นเมฆมาแล้วฝนจะมาหรือเปล่าได้แต่อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ได้แต่อธิษฐานนะว่าแบบเออเราทำทุกอย่างมาเต็มที่นะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตา ค่ะ
แล้วเสน่ห์ของการจัดคอนเสิร์ตกลางแจ้งเป็นยังไงบ้าง
ความใหม่ความสดความแหวกแนวคือทุกคนจะ happy ไม่ไม่รู้สึกอึดอัดกับงานค่ะ
อ๋อค่ะครั้งที่แล้วจัดที่ขอนแก่นครั้งนี้ชายทะเลครั้งหน้าจัดที่ไหนอีก
อุบไว้ก่อนได้เปล่า ถ้าถ้าจะใบ้ๆนะคะสำหรับปีหน้าเรามีแผนอยู่สองที่ที่หนึ่งเป็นภูเขาอีกที่หนึ่งเป็นทะเลใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละ
โอเคงั้นคอยติดตามนะคะติดตามได้ที่ไหนคะ
ค่ะ ติดตามได้ที่สปชเฟสนะคะกดเข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าสปชข้อวรรคเฟสก็จะขึ้นหน้าแฟนเพจทันทีค่ะ
ก็คอยติดตามได้นะคะคุณผู้ชมขอบคุณมากสู้ๆหายเหนื่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ใจเธอ
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับนายกตู่เอ้ยไม่ใช่ค่ะตู่ภพธรค่ะสวัสดี
ใครนะครับ
พี่ตู่ นึกว่านายกมาวันนี้มาคืนความสุขอะไรให้คนแถวๆนี้คะ
อ่า มาคืนคืนความสุขแล้วเขามามอบความสุขให้ผมมากกว่าคนดู
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
เวลาอยู่บนเวทีร้องแล้วคนดูสนุกกันขนาดนี้คนข้างบนก็มีความสุขครับ
แต่เมื่อกี้ตู่เนี่ยปล่อยสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะเต้นเต็มที่เลยอ่ะเอางี้ให้ตู่พูดถึงเสน่ห์ของการแสดงกลางแจ้งกับ สถานที่ต่างๆไม่ว่าทะเลภูเขาหรืออะไรเนี่ยมันมีความสุขหรือสนุกยังไงบ้าง
ผมว่า คือ งานแบบนี้คนอยากจะมาจากที่ไหนก็มาได้ครับคือว่าไม่ใช่ว่ามาดูคอนเสิร์ตอย่างเดียวมาได้อรรถรสของของการอยู่ริมทะเลด้วยได้ใครอยากจะเดินลงไปทะเลก็เดินลงไปได้แล้วก็กลับขึ้นมาดูคอนเสิร์ตได้มันเป็นอีก feel หนึ่งครับมันไม่เหมือนกับเล่นในผับเล่นอะไรอากาศดีแล้วก็บรรยากาศดี
ตู่เสร็จแล้วร้องเสร็จจะลงทะเลด้วยไหม
อ่า <laughs> จะตามไปด้วยเหรอครับ งั้นไป
โอ้คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่กับวงที่โคตรมันเลย
อ่าจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นวัฒนธรรมของของดนตรีร็อกแล้วนะครับก็ถ้า เขาเราสร้างความเชื่อมั่นให้คนเชื่อถือเราว่าสนุกได้เขาเขาจะอยากจะเขาก็อยากจะรับเรา แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถทำได้ก็คือร่วง
ถามถามเพื่อนไหมเนี่ยกระโดดไปอ่ะ
แรกๆก็กังวลเป็นห่วง
ก็งงก็ไม่เป็นห่วงครับ
หลังๆมาก็ปล่อยมัน
สนุกยังไงเวลาเล่นกลางแจ้งอย่างเงี้ย
อ๋อสนุกมากครับผม ลมก็ดีก็ happy ดีครับ
สนุกมากครับมันครับทุกคนสุดยอดครับ ก็บรรยากาศดีด้วยครับและติดทะเลด้วย
อ่าฮะ ดนตรีกลางแจ้งมันมีเสน่ห์ไง
ผมว่า เวทีอยู่ข้างทะเลเนี่ยมันจริงๆมันอันตรายนะ แต่ว่าคนจัดงานเขาบอกว่าจัดงานให้มันเข้ากับสถานที่ได้ดีมากๆผมว่าสนุกสนุกมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศยามค่ำคืนริมชายหาดที่มีคอนเสิร์ตมาจัดกันให้ดูสดๆตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าอิ่มเอมใจทั้งคนเล่นแล้วก็คนที่ดูด้วยนะคะ แต่ฝากไว้นิดนะคะว่าเล่นเสร็จแล้วก็เก็บขยะไปเป็นที่เป็นทางด้วยนะคะ ธรรมชาติจะอยู่กับเราอีกนานๆค่ะ แล้วเราก็มีความสุขกับมันค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ